ดูดิ
รูปก่อนเร็วๆแล้วไหม
ถ่ายแล้วค่ะอ่ะให้กำลังใจนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงสาธิตการโยนที่ ไม่ต้องขึงเชือกไม่ต้องทำเป็นแถวเป็นแนว แปลงแล้วครับ ก็โยนไปเลย
เดี๋ยวจะบุกไปเลย
ให้ช่องว่างตามเหมาะสม
นาโยนไป
ไม่ต้องดำไม่ต้องปวดหลังไง คุณยายมูล
กุมมากุมมาแล้วนะ
ปีหน้าคุณยายมูลก็จะทำนาโยนใช่ไหมคะ
จากแล้ว
ไม่ใช่เหรออยากดำอยากตกก้าเหรอคะ
น้ำมันปิดเปิดน้ำบ่ได้เนาะบ่
ถ้าตกก้าเราก็ต้อง
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ต้องรอก้าใหญ่อีกเนาะต้องตกก้าอีกต้องมา ถอนก้า
นี่นะอันที่เริ่มมันพี่มันอันนี้คือก้ามันใหญ่เกินแล้วมันจะล้ม
เออพอมาดำมันก็จะปวดหลัง
ต้องแปดวันพอดีมันจะพอดี
ถ้านาโยนข้อดีคือไม่ปวดหลัง เพราะเร็วด้วยเนาะสิบสองวันก็โยนได้แล้ว
แปดถึงสิบสองวัน
คุณยายบางออนสนใจไหมคะ
มากุ้มกุ้มมา สนใจค่ะ
นาโยนไม่ต้องปวดหลังนะ
มาเต้สนใจค่ะ เพราะว่าสบายกว่า
ใช่สบายกว่า
คือได้เปียงก็ลกกากับมอกิเด้อ
ไม่ต้องไปถอนจ้างถอนก้าอีกใช่ไหม
ปวดหลังด้วย
เอออันนี้ไม่ปวดหลังด้วยเราต้องไม่จ้าง
จ้างถอนกล้าก็แพง
อันนี้ไม่ต้องจ้างใครถอนกล้าเราเพาะเองได้นะคะข้อดี ไม่ต้องไปจ้างคนไถ
กุ้มมาแล้ว
แล้วก็สามารถรดน้ำได้ด้วย
รดน้ำได้ด้วยถ้าน้ำแห้งเราก็ สูบน้ำใส่ อันนี้คือโยนอันนี้คือแปลงสาธิตโยนแบบไม่ต้องขึงเชือกไม่ต้องทำเป็นแถวเป็นแนวนะคะ โยนไปเลย นะคะเห็นไหมคุณยายบางออนไม่ปวดหลังคุณยายมูลก็ไม่ปวดหลังนะคะ
ไปเลย
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนี่เนาะ โยนเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ
ที่ล้มๆจะถ่ายเลยก็ได้
กุ้มมาแล้วแล้วแล้ว
ค่ะ
ที่ล้มๆเนี่ยครับ
อันนี้ข้างบนนี่ก็คือมีเป็นมีสระนะคะสองลูกเราเอาแมคโครมา มาขุดครั้งก่อนเนาะที่ถ่ายคลิปให้ดูสองลูก
โอ้นี้เลยง่ายกว่า
ก็ถ้าฝนไม่ตกน้ำแห้งแล้วก็สูบน้ำลงมาใส่ได้เลยนะคะ
เปิดครับเปิดไม่ใช่สูบ
เปิดน้ำ
ง่ายเนอะ
เลย
อืม
ค่ะ
ผมในนี้ในคลิปนี้จะเปิดน้ำเลยหมดเลย หันไปจะเปิดเลยจะเปิดลองดูเลยจะเปิดลองดูเลย
อืมอ๋อนี่เนี่ยค่ะ เปิดอย่างนี้นะคะต่อท่อ พี วี ซี มาแบบนี้นะคะ
เปิดลองดูจะเปิดให้เขาเบิ่งเลย เปิด
เมื่อกี้เนี่ยถูกแล้ว เออ
เห็นไหมคะอันนี้ต่อท่อ พี วี ซี ออกมาจาก สระที่อยู่ข้างบนเพราะสระจะอยู่ที่สูง อืม สบายมาก
น้ำแรงขึ้นเหรอ
เมียเกษตรกร อภัยเราอภัยให้เราเมียเกษตรกร
<laughs> เอาดิฉันเป็นพยาบาลนะคะ ดิฉันเป็นข้าราชการมาสามสิบหกปีนะคะ ไม่ได้ดำนานแล้ว เคยทำนาตั้งแต่ตอนเด็กๆกับตอนเรียนมัธยม ไม่เคยทำนาโยนนะคะ ก็ต้องมาเรียนรู้ก่อนนะคะ
ข้อเสียของก้ายาวไปมันจะล้ม
ถ้ามันยาวไปก็มันจะล้มเนาะ
ใช่จริงๆแปดวันพอดีนี่สิบสองวันมัน
อภัยให้ข้าราชการ
เรื่องมันเล็ก วันไหนที่โว้ไปยี่บืนผู้ที่ผู้ที่หาบืนได้ป่ะแห่ปวดละเบิ่ม
ข้าราชการบำนาญนะคะ เป็นข้าราชการมาสามสิบหกปี
เจ้าใส่ประมาณแปดยังไงพอดีเลยอันสิกระยึงกระยึงเลย
ไม่ได้เคยทำนาเลยนะคะ
เอามาปั้นรถอันชวนล่ะไม่ต้องห่วง
เพราะว่าก็เด็กอะไรรู้
นะ
ปีนี้ดูการสาธิตก่อนนะคะ
ก็เด็กอานุมัน มันเป็นรู้อะไร
เดี๋ยวปีหน้าจะมาโยนให้ดูนะคะ
มาปั้นเรามา คืออันเดิมมันก็ปั้นรถเจ้าเจ้ามาเบิ่งมาแล้วล่ะเจ้ามาเบิ่งล่ะ
วันนี้ตัวจิก
ก็
เออเจอ
คลิปนี้ก็คงแค่นี้นะคะ สาธิตแล้วเดี๋ยวมันเขียวๆแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายจบที่กางเกงสีส้มนะคะ กางเกงมาใส่มาโยนโยนก้า
ส้มเก่งสีส้ม
ซิ่งมาก กางเกงครับกางเกง โฟกัสที่กางเกงครับ สวัสดีครับอ่ะบ๊ายบาย
อันต้องเลือกตัวไหนนะ เออ
นะ อันเต้นเมื่อเต้น
เออมันมันนัก